อืมนี่เพื่อนๆดูนะครับอันนี้คือกิมจีจริงๆ
กิมจี้จริงๆ
เขา
แต่อันเนี้
ใช่ไหม
เขาเขา
ยแต่ดีแล้วที่เราไม่ไปล้างมันถ้าล้างมันจะเหม็น
ไม่ล้าง หนูไม่ล้าง
แล้วราคาจะถูก
ผมก็ไม่รู้ล้างผมก็เก็บ
หนูไม่ล้าง พ่อบอกว่าไม่ต้องล้างเลยไปอย่างนั้นเลยพี่บอยเลย
เออ
แล้วแล้วเขา
เออดี
เข้าไปเข้าไปเอฟซี
เขาทำมาจากปลาอะไรอ่ะ
พี่บอยด้วย
เป็นเป็นปลาน้ำลึกที่สูญพันธุ์ไปแล้ว
พี่พี่อันนี้ใช่ตัวผู้ไหม
ตัวผู้ใช่ใช่ใช่แต่ตรงนี้มันขาด
หลายปีนะตอนนั้นผมยังกี่ขวบเอง
ก็หลายปีโอ้โหมันหลายปีแล้วอ่ะ
มันขาดแล้วเดี๋ยวผมจะต้องผมจะซื้อคลิปที่แล้วผมซื้อกิโลละสิบแปดล้านต่อหนึ่งกิโลนะ
ค่ะ
แต่คราวนี้ผมพี่จะซื้อน้องกิโลละยี่สิบล้าน
อือหือ
อยากเห็นหน้าให้เห็นหน้าน้องกันจังเลยเนี่ยจะร้องไห้แล้ว
โอ้ย เฮ้ย
<laughs> จะจะของทิ้งอ่ะ
ได้เปล่าของของฝันหนูเปล่า
ของจะทิ้งเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูนะของกำลังจะทิ้งจะได้ตังค์แต่เดี๋ยว
ของฝันหนู เห็นของฝันหนูนะคะ
อ่านี่
ของขวัญหนูนะลูก
อ่า
อ่าได้เป็นของขวัญเลยนี่ลูกอายุสิบเอ็ดเดือนมาด้วยนะ
ค่ะโอเค
แต่ตอนนี้ผมจะต้องแกะตรงนี้ก่อน
อ่าจะได้
นะโอเคเพราะว่าอันนี้มันมีน้ำหนักด้วย
โอ้
เดี๋ยวมันจะมันมันจะเก็บมันจะเกินราคาจริง
หนูเจอพี่บอยหนูงงมากแล้วโอ๊ย
เหลือเชื่อพี่ เดี๋ยวผมผมไม่เคยคิดเลย
แบบหนู ไม่เคยคิดเลยอะพี่
ผมพูดตรงว่าผมไม่รู้เลยว่าของพวกนี้จะมีราคา มองไม่รู้
แต่เราที่บ้านมีอีกตัวไหม
ไม่มีอะพี่
ไม่มีนะพี่
ผมว่าต้องไปรื้อใหม่นะนะเผื่อเจออีกนะ
ไม่รู้เหมือนว่า
ต้องดูอะ
ผมเชื่อนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผมเมื่อคืนผมไหว้พระ
พี่
หมายถึงว่าเราเดี๋ยวก่อนนะเราเก็บไว้นานแค่ไหนอ่ะ
จริง
หู
ก็ตอนนี้ผมสามสิบห้าแล้วอะ
อยู่สามห้าไม่แล้วมันอยู่กับเราตั้งแต่เราเด็กๆไม่ใช่ไม่ใช่แล้วเราเก็บตอนมันเราเห็นมัน
ตอนนั้นเพิ่งอยากเรียนอนุบาลนะพี่พี่ก็คิดดู
ก็มันเห็น
อ่ะ
ตอนช่วงสิบสามเห็นตั้งแต่เด็กก็คือว่าตาเขาเสียปุ๊บเขาก็ย้ายลุงเขาย้ายมาอยู่กรุงเทพ
มาตั้ง สิบสาม ใช่
เขาก็ทิ้งบ้านใหญ่
ทิ้งบ้านใหญ่คือบ้านใหญ่ที่ไม่มีใครใครเข้าเลยใคร
ผมก็เก็บพวกแก้วพวกอะไรผมก็เก็บ
ใช่มีของแบบ
เลี้ยงไว้เรา
ของสะสมอะพี่
ไม่รู้ครับว่า ของพวกนี้มันมีค่าหรือไม่มีค่า
อืม อันนี้คือของที่มีค่าที่สุดมากกว่าพระอีกนะ
หรอ
มาดูไม่เป็นหรอก
จริงก็จะขายได้ยังไงกิโลละยี่สิบล้านอ่ะ
โห โอ้พี่เอ๋ทุกคนพี่เอ๋
เหลือเชื่อพี่
เราหนูไม่เคยจับหนูไม่ได้จับเงินแบบนี้นะพี่นะ
ผม
หนูเคยจับเงิน
ผมจับเงินหลักบาทนะพี่นะผมทำเงินแค่วันละร้อยนะ
ต้องเอา
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
ผมทำทำอู่รถยนต์เนี่ยถึงเป็นอู่ตัวเองคือว่าสมมติเดือนเนี้ย
ทำอู่รถยนต์ค่ะ
พี่ไม่มีงานทั้งเดือน ต้องมีค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่านมพี่ก็ต้องอาศัยเก็บของเก่าเก็บเก็บ ทุกอย่างเลยชีวิตผมไม่ได้สวยงามนะ
ใช่
โอเคโชคดีแล้วแหละอันนี้โชคดีแต่ตอนนี้เดี๋ยวเอาครีมตัดก่อน เดี๋ยว
อ่า
เอามาเอาตัดเอากล้องมานี่ก่อน
โอ้ย แม่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเค
แม่ไป
นี่อันยืนอันยืน
เอากลับกลับกล้องไม่ได้อีกเอาไปไปหยิบตาช่างมาไปหยิบไป โอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะซูมไปที่นี่ให้ดูปลาก่อน กระเพาะปลา
ของหนูเลยนะเนี่ยของ
อันนี้เขาเรียก
อะไร
ฟันหนูนะ
ว่า
แม่
กิมจีนะครับ เป็นกระเพาะปลาสายพันธุ์กิมจี
บอกพ่อด้วยของแท้
นะครับบอกข้อด้วยนะ
ของแท้ดูดูพี่บอยดูพี่บอย
หล่อมาก
หล่อมาก
<laughs> เรามากโอเคเดี๋ยวเราจะตัดเชือกข้างบนนะฮะตัดเชือกตรงนี้
ของแท้ พี่ให้ให้พ่อดูให้พ่อดู
อ่ะให้พ่อดูก่อนเอาเอาแนว
เขาอยากเห็นพี่บอยค่ะเป็น เอฟ ซี พี่บอยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ อ่าตัดตรงนี้ตัดตรงหัว โอเค
นี่นี่
เดี๋ยวเราจะตัดเชือกออกนะเพราะเชือกมันน้ำหนักหลายกรัม
นี่ค่ะพี่บอย
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีโอ้โหนี่โชคดีนะเนี่ยตอนนี้ได้กิโลละยี่สิบล้านเดี๋ยวน้ำหนักดูเท่าไหร่อ่ะนี่เราแกะมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเปิดตาชั่งนะ
กิโลละยี่สิบล้าน
อ่าเนี่ยเนี่ยโอ้โห อ่ะดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูชั่งน้ำหนักนะเอาน้องดูก่อนอ่ะเอาในตากล้องด้วย
ดูก่อนค่ะ
อันนี้นะ ผมซื้อน้องเขากิโลละยี่สิบล้านนะเดี๋ยวลองดูนะว่าน้องเขาจะได้กี่บาทแต่ผมคำนวณคร่าวๆว่าน้องอาจจะได้ประมาณเจ็ดล้าน
จริงเหรอพี่
เอา เอาจะคิดว่าไม่จริงอีกดูสิ
ไม่มันเหมือนฝัน
หนูจริงหนูเหมือนฝันเลยเลยอะพี่
อ่ะเดี๋ยวดูนะเพราะว่าน้องชั่งมาตัดตาชั่งมันสามร้อยห้าสิบกรัม
ใช่ครับ
ดูนะ นี่หนวด ทั้งหมดสามร้อยห้าสิบสองกรัม ได้ทั้งหมดเดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขให้ กิโลละยี่สิบล้านเนี่ยเท่ากับกรัมละสองหมื่น
เท่าไหร่คะ
นี่นะ
อืม
อ่ะเดี๋ยวอ่ะสองหมื่นนะสองหมื่นบาท
ค่ะ
ตกเลขไป
คูณ หนึ่งกิโลมีกี่กรัมไม่รู้
ไม่รู้ครับ
ไม่ไม่รู้อะ
หนึ่งกิโลมีหนึ่งพันกรัม หนึ่งพันกรัม ยี่สองหมื่นบาทต่อหนึ่งกรัม กิโลหนึ่งมีหนึ่งพันกรัม
สิบล้าน
เท่ากับกิโลละยี่สิบล้านเห็นไหมตัวเลขยี่สิบล้านนะเราจะเอาสองหมื่นคูณด้วยสามห้าสอง
ใช่ค่ะ
นะ ผมกดเครื่องเลขนะ สองหมื่น
อืม
นะต่อหนึ่งกรัมนะ
ค่ะ ค่ะ
คูณ สามห้าสองตัวเลขนี้เจ็ดล้านกับสี่หมื่น โอเคไหม
ค่ะ
ฝันก็พี่เนี่ย
จะร้องไห้แล้ว
จริงเหรอ
<laughs> จริงไหม
อืมของหนูเองแม่ของหนู
จริงเหรอแม่ ฮะ